ด่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเงินโอนรวมทั้งหมดกี่บาท ผู้สูงอายุผู้พิการรับเงินเพิ่มอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เช็คยอดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ผ่านการยื่นอุทธรณ์รอบเก็บตก ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับวงเงินโอนเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดครบทุกกระเป๋า เป็นจำนวนเงิน สามพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทต่อคน หากเป็นกลุ่มสูงอายุและผู้พิการ จะได้รับเพิ่มเติมอีกด้วย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้กับคนผ่านอุทธรณ์รอบเก็บตก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินจะถูกโอนเข้าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดวงเงินแต่ละกระเป๋ากำหนดไว้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน สำหรับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนที่ผ่านการอุทธรณ์รอบเก็บตก ที่ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับวงเงินย้อนหลังรวม เจ็ด เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อคน ต่อไปวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉพาะผู้สูงอายุ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยจำนวน หนึ่งร้อยถึงหกร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยจะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแบ่งรอบการโอนตามวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุ ซึ่งในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่จะได้รับเงินคือผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห หกสิบหก เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โอนเงินทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ